หม่ำ จ๊กมก ตอบแทนความกล้าหาญของนักดับเพลิง ให้ทันที 200,000 บาท จากเหตุเพลิงไหม้โรงงานผลิตเม็ดโฟมและพลาสติก เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมา ที่เหตุเพลิงไหม้ทำให้น้องพอจากไป 1 ราย ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิง และล่าสุดนักร้องคนดังอย่างเพชร สหรัตน์ก็ได้โพสต์ภาพและข้อความผ่านทาง Facebook โดยระบุว่าขอประเดิมคนแรกที่มอบเงินให้ครอบครัววีรบุรุษผู้ใจกล้า อาสาดับเพลิง 100,000 บาท หลังจากนั้นได้มีการติดต่อไปยังตลกชื่อดังหม่ำ จ๊กมก เป็นสะพานบุญในการมอบเงินจำนวนทั้งหมด 200,000 บาท จากของตน 100,000 ของเพื่อนเพิ่มเติมอีก 100,000 และจะนำเงินไปมอบให้ในวันที่ 8 กรกฎาคมนี้ โดยมอบให้คนป่วยและน้องอาสาที่รักษาอยู่ และอีก 100,000 บาท จะมอบให้กับครอบครัวของนักดับเพลิง และยังเผยอีกว่าจะพยายามหางบประมาณมาส่งมอบให้กับนักอาสา เพื่อที่จะได้มีเครื่องมือที่จะระงับเหตุได้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com